ตื่นแล้วตื่นแล้วเถาวัลย์อสูรโลหิตที่ดูดซับเลือดสัตว์อสูรในที่สุดก็ตื่นแล้วไม่เพียงแค่ปรากฏตัวก็ข่มขวัญสัตว์อสูรระดับหนึ่งทั้งฝูงแม้แต่สัตว์อสูรระดับสองหยวนต้าลี่ก็ถูกมันทุบตีจนร้องไห้คร่ำครวญการปรากฏตัวครั้งนี้ช่างดูยิ่งใหญ่จริงๆขณะเดียวกันมนุษย์ก็เล็งไปที่ดอกบัวเจ็ดสีตอนนี้ทีมผู้มีพลังพิเศษสี่คนกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขาอวินเสียประกอบด้วยหลี่เซียนผู้รับรู้หลินเสี่ยวเสี่ยวผู้ล่องหนหวังสวี่ผู้เคลื่อนย้ายปฐพีและสวีเลี่ยงผู้ควบคุมโลหะหลังจากทีมเคลื่อนไปได้ระยะหนึ่งหวังสวี่ผู้นำทีมก็หยุดฝีเท้าสถานการณ์ที่นี่เริ่มไม่ชอบมาพากลมากขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งรอบๆก็เริ่มมีหมอกบางๆแล้วการเคลื่อนไหวอย่างผลีผลามจะทำให้พวกเราตกอยู่ในอันตรายจากนั้นก็พูดกับหลี่เซวินอย่างจริงจังหลี่เซวินคุณสำรวจสถานการณ์ก่อนหลี่เซวินได้ยินก็รับคำทันทีจากนั้นก็นั่งขัดสมาธิภายใต้การคุ้มกันของเพื่อนร่วมทีมทันใดนั้นกลิ่นอายประหลาดก็แผ่กระจายออกไปมุ่งหน้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขาอวินเสียเมื่อเวลาผ่านไปคิ้วของหลี่เซวินก็ยิ่งขมวดแน่นขึ้นสุดท้ายราวกับว่าได้ค้นพบเรื่องน่าสะพรึงกลัวอะไรบางอย่างพลันเบิกตากว้างหัวหน้าทีมสถานการณ์เปลี่ยนไปเป็นอะไรไปหวังสวี่ได้ยินก็มองเขาอย่างสงสัยหลี่เซวินสีหน้าเคร่งขรึมข้อมูลก่อนหน้านี้อาจจะผิดพลาดบนเขาอวินเสียนี้ไม่ได้มีแค่ราชาพยัคฆ์ทมิฬที่เป็นสัตว์อสูรระดับสองเพียงตัวเดียวคนอื่นๆที่เหลือตกใจหน้าซีดทันทีอะไรนะคุณไม่ได้ดูผิดใช่ไหมหลินเสี่ยวเสี่ยวยิ่งถามเสียงร้อนรนคุณดูอีกทีสิเวลานี้ล้อเล่นไม่ได้นะหลี่เซวินขมวดคิ้วสีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวผมไม่กล้ารับรู้อีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นเมื่อครู่ก็ใช้วิธีที่แม่นยำที่สุดแล้วเมื่อกี้ผมรับรู้ถึงกลิ่นอายของสัตว์อสูรระดับสองได้ทั้งหมดห้า ตัวแน่นอนก็รับรู้ถึงตำแหน่งของดอกบัวเจ็ดสีด้วยแต่ตอนที่ผมอยากหาเส้นทางแฝงตัวที่สมบูรณ์แบบสัญชาตญาณบอกผมว่าถ้ายังรับรู้ต่อไปสัตว์อสูรระดับสองเหล่านั้นจะต้องพบการมีอยู่ของผมแน่นอนทุกคนได้ยินก็ตกอยู่ในความเงียบชั่วขณะครู่ต่อมาในฐานะผู้ปฏิบัติภารกิจที่แท้จริงครั้งนี้หลินเสี่ยวเสี่ยวก็ขมวดคิ้วพูดขึ้นตอนนี้พวกเราต้องเปลี่ยนแผนฉันสามารถล่องหนเข้าใกล้ดอกบัวเจ็ดสีได้จริงๆแต่เมื่อแตะต้องมันแล้วราชาพยัคฆ์ทมิฬและสัตว์อสูรอื่นๆจะต้องรู้ตัวแน่นอนถึงตอนนั้นต่อให้พวกเราตายก็คงไม่มีทางรอดออกไปได้ดังนั้นการเดินทางครั้งนี้ต้องใช้ปัญญาเท่านั้นห้ามปะทะกับสัตว์อสูรเด็ดขาดเธอไม่ได้กลัวตายแต่รู้ถึงพลังของตนเองอย่างชัดเจนตอนนี้พวกเขาทั้งหมดรวมกันก็สู้สัตว์อสูรระดับสองห้าตัวไม่ได้หวังสวี่ครุ่นคิดไม่หยุดเขาคิดไปคิดมาก็คิดวิธีที่ดีไม่ออกที่จะสามารถขโมยดอกบัวเจ็ดสีโดยที่ยังรักษาชีวิตไว้ได้ครู่ต่อมาดูเหมือนเขาจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ หลี่เซวีนหลินเสี่ยวเสี่ยวพวกคุณอยู่กลุ่มเดียวกันผมกับสวีเลี่ยงอยู่กลุ่มเดียวกันถ้าถูกพบตัวพวกเราสองคนจะพยายามทำให้สัตว์อสูรเกิดความโกลาหลจากนั้นพวกคุณสองคนก็ฉวยโอกาสหนีไป ก่อนหน้านั้นผมจะเคลื่อนย้ายปฐพีไปดูก่อนสำรวจพื้นที่ปลอดภัยตรวจสอบอันตรายหากเห็นถ้าไม่ดีผมจะหนีทันทีเมื่อเห็นว่าทั้งสามคนไม่มีความเห็นอื่นหวังสวี่ก็มุดลงไปในดินทันทีมุ่งหน้าไปยังที่ที่ดอกบัวเจ็ดสีอยู่ส่วนที่เหลือผู้มีพลังพิเศษคนอื่นๆก็ตามไปหลังจากเว้นระยะห่างช่วงหนึ่งนานครู่หนึ่งทั้งสี่คนก็มาถึงส่วนลึกของเทือกเขาอวินเสียในที่สุดพลังปราณฟ้าดินเข้มข้นจริงๆหลี่เซวีนสำรวจสภาพแวดล้อมรอบๆประหลาดใจอย่างยิ่งไม่น่าแปลกใจที่ราชาพยัคฆ์ทมิฬตนนั้นยอมเดินทางมาไกลถึงที่นี่หลังจากพักผ่อนครู่หนึ่งหวังสวี่ปัดดินออกจากเส้นผมกระซิบเสียงเบาตามผมมาตามแผนที่นำทางพวกเราอยู่ไม่ไกลจากดอกบัวเจ็ดสีแล้วพยายามเข้าหน่อยพยายามทำภารกิจให้เสร็จเร็วๆทุกคนไม่มีความเห็นอะไรตามหลังเขาไปเงียบๆพระเจ้านี่มันฝูงสัตว์อสูรนี่นาไม่นานนักหวังสวี่และคนอื่นๆก็หยุดฝีเท้าย่อตัวซ่อนอยู่หลังต้นไม้โบราณต้นหนึ่งประหลาดใจอย่างยิ่งในสายตาวานรยักษ์กว่าหนึ่งร้อยตัวรูปร่างใหญ่โตทำงานอยู่ทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อยหัวหน้าทีมพวกเราไปกันเถอะลินเสี่ยวเสี่ยวดึงหวังสวี่ยังคงมีท่าทีตึงเครียดพูดว่าวานรยักษ์มากมายขนาดนี้พวกเราไม่มีทางเอาชนะได้แน่นอนหวังสวี่หันกลับมาทำสัญญาณให้เงียบจากนั้นก็มองไปที่หลี่เซียนด้วยสีหน้าเคร่งขรึม หลี่เซวีนแถวนี้นอกจากเผ่าพันธุ์วานรยักษ์แล้วยังมีสัตว์อสูรอื่นอีกไหมหลี่เซวินรับรู้ครู่หนึ่งก็ถอนหายใจอย่างโล่งมอกตอนนี้มีแค่พวกมันเท่านั้นตอนนั้นเองในฝูงวานรยักษ์ก็พลันมีเสียงดังสนั่นแม้แต่พื้นดินก็ยังสั่นสะเทือนสวีเลี่ยงขยี้ตาอ้าปากค้างให้ตายสินี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วเห็นเพียงวานรยักษ์สองตัวแบกหินยักษ์ย้ายสูงครึ่งตัวคนวางลงตรงหน้าวานรยักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในฝูงของพวกมันทว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกตะลึงอย่างแท้จริงกลับเป็นหัวหน้าฝูงวานรยักษ์ตนนั้นมันเพียงแค่ย่อตัวเล็กน้อยก็ยกหินยักษ์ย้ายก้อนนั้นขึ้นมาได้จากนั้นก็ทำเหมือนมนุษย์ยกน้ำหนักเคลื่อนไหวขึ้นขึ้นลงลงเห็นดังนั้นหลี่เซียนก็เต็มไปด้วยความตกตะลึงในแววตาหัวหน้าฝูงวานรยักษ์ตนนี้คือหนึ่งในสัตว์อสูรระดับสองที่ผมรับรู้ได้แต่เขาไปเรียนรู้วิธีฝึกฝนมาจากไหนในสายตาของพวกเขาพฤติกรรมของหยวนต้าหลี่ประหลาดอย่างยิ่งแต่ก็บอกไม่ได้ว่าเพราะเหตุใดแม้แต่สัตว์อสูรก็ยังวิวัฒนาการจนรู้จักฝึกฝนแล้วต่อไปมนุษย์จะอยู่รอดได้อย่างไรไปต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหวังสวี่ก็นำทีมต่อไปทันทีพร้อมกับหันมากำชับหลี่เซวีน หลี่เซวีนอย่าหยุดความสามารถในการรับรู้ของคุณหลายคนค่อยๆเลี่ยงพื้นที่รวมตัวของเผ่าพันธุ์วานรยักษ์มุ่งตรงไปยังดอกบัวเจ็ดสีสวีเลี่ยงอยู่ท้ายขบวนคอยระวังหลังให้ทุกคนเขาหันกลับไปมองวานรยักษ์ที่ยังคงฝึกฝนอยู่อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นด้วยความหนาวถ้าพวกเราปะทะกับวานรยักษ์ตนนี้เกรงว่าจะรับหมัดของมันไม่ได้แม้แต่หมัดเดียวนานครู่หนึ่งพวกเขาก็หลบหลีกสัตว์อสูรอื่นๆได้อย่างสมบูรณ์แบบมาถึงนอกหุบเขาที่ดอกบัวเจ็ดสีอยู่หลี่เซวีนตื่นเต้นเล็กน้อยพวกมันไม่อยู่ที่นี่สัตว์อสูรระดับสองห้าตัวที่รับรู้ได้นอกจากวานรยักษ์แล้วตัวอื่นๆยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ข่าวดีคือหุบเขานี้ดูเหมือนจะไม่มีสัตว์อสูรเฝ้าอยู่เลยดังนั้นพวกเรามีเวลาเพียงพอที่จะเก็บดอกบัวเจ็ดสีนั้นแล้วจะไปทันทีงั้นก็ดีหวังสวี่พยักหน้าเล็กน้อยในใจก็โล่งมอกทันทีพลันทำสีหน้าเคร่งขรึมมองทุกคน สวีเลี่ยง คุ้มกันหลินเสี่ยวเสี่ยวเข้าใกล้ดอกบัวเจ็ดสีพร้อมกับผม หลี่เซวินเฝ้าระวังรอบๆ ระวังสัตว์อสูรที่อาจปรากฏตัวได้ตลอดเวลาครับทั้งสี่คน เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ค่อยๆเข้าใกล้ดอกบัวเจ็ดสี ครู่ต่อมาหลี่เซวีนสีหน้าตื่นเต้น ผมรับรู้ถึงตำแหน่งของดอกบัวเจ็ดสีแล้ว ทางนั้นก็ไม่มีสัตว์อสูรเฝ้าอยู่ หวังสวีได้ยินก็มองไปที่หลินเสี่ยวเสี่ยวทันที เสี่ยวเสี่ยวใช้ความสามารถล่องหนทันที ได้แต่คำพูดยังไม่ทันขาดคำ หลี่เซวีนก็พลันสูดจมูกฟุดฟิต พูดเสียงตกใจไม่ถูกต้อง ที่นี่มีอะไรแปลกๆ ทุกคนระวังหน่อย เป็นอะไรไปคนอื่นๆรีบหยุดฝีเท้า ต่างก็หันกลับไปมอง หลี่เซวีนสำรวจรอบๆอย่างสงสัย ไม่เข้าใจอย่างยิ่ง พวกคุณได้กลิ่นอะไรแปลกๆ ไหม ตัวอย่างเช่น กลิ่นคาวเลือดที่นี่มันแรงเกินไปหน่อยไหม คุณอย่าทำให้พวกเรากลัวสิ สวีเลี่ยงหดคอ ในแววตาค่อยๆมีความหวาดกลัว ถึงขนาดหยิบแผ่นเหล็กพับที่เตรียมไว้ออกมา ในทีมพลันเกิดความตึงเครียดขึ้นทันที แต่หลังจากสังเกตอยู่ครึ่งค่อนวันก็ไม่พบสัตว์อสูรอะไร ทุกคนก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เดี๋ยวก่อนตอนนั้นเอง หลินเสี่ยวเสี่ยวก็พลันชี้ไปที่เถาวัลย์โบราณเบื้องหน้าอย่างหวาดกลัว เถาวัลย์โบราณต้นนี้เหมือนจะขยับเล็กน้อย ล้อเล่นอะไรกัน พืชก็ฆ่าคนได้ด้วยเหรอ สวีเลี่ยงหัวเราะทันที คิดว่าเธอตื่นตูมเกินไป ทว่าคำพูดของเขายังไม่ทันขาดคำ รอบๆก็พลันมีเสียงเสียดสีประหลาดดังขึ้น จากนั้นเถาวัลย์สีเลือดหลายสายก็พุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างเงียบๆ ระวัง หวังสวี่เห็นสถานการณ์ก็ร้องตะโกนเตือนเสียงดัง ตอนนั้นเองความเร็วที่เถาวัลย์พุ่งเข้ามาก็พลันเร็วขึ้น สวีเลี่ยงเพิ่งจะหันกลับไป ก็พบด้วยความตกตะลึงว่า ขาของตัวเองถูกเถาวัลย์สองเส้นพันไว้อย่างแรง ยังไม่ทันที่เขาจะแก้ออก เถาวัลย์ที่เหลือก็พุ่งเข้ามาเหมือนกระแสน้ำ ห่อหุ้มเขาจนกลายเป็นเหมือนบะจ่างในทันที ช่วยช่วยด้วย เขาเบิกตากว้าง ร้องขอความช่วยเหลือทั้งตัวอาบเลือด แต่เถาวัลย์ประหลาดนั่นน่ากลัวจริงๆ พริบตาเดียวก็แทงทะลุร่างของเขาเป็นรูนับไม่ถ้วน เลือดสดพลันพุ่งออกมาเหมือนน้ำพุ ช่วยช่วยผมด้วย ตอนนี้เสียงของสวีเลี่ยงเบาลงอย่างยิ่งแล้ว เมื่อเถาวัลย์ที่พันธนาการเขาอยู่ถอยกลับ สีผิวของเขาก็ซีดขาวลงอย่างเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่ทันแล้ว รีบถอย หวังสวี่ตัดสินใจทันที หลังจากตะโกนเสียงดัง ก็เคลื่อนย้ายปฐพีวิ่งหนีออกไปนอกหุบเขาทันที พริบตาเดียวเขาก็เคลื่อนที่ไปไกลกว่าร้อยเมตรแล้ว แทบจะใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองเกินขีดจำกัด หนีหนี หนี ตอนนี้ในใจเขามีเพียงความคิดเดียวนี้ หลี่เซวีน หลิน เสี่ยวเสี่ยวตั้งแต่ตอนที่หวังสวี่ตะโกนเตือน ก็หนีเอาชีวิตรอดโดยไม่ลังเลแล้ว พวกเขาหันกลับไปดูเป็นครั้งคราว ในสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว มีเพียงเถาวัลย์ที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ในที่สุดก็หนีออกจากหุบเขาได้ หวังสวี่ประเมินว่าตัวเองหนีมาได้หลายร้อยเมตรแล้ว จึงโผล่พ้นพื้นดินหันกลับไปมอง ตอนนี้มองไม่เห็นหุบเขานั้นแล้ว อีกทั้งเถาวัลย์ประหลาดก็ไม่ได้ตามมา ทำให้เขาถอนหายใจอย่างโล่งอก หลังจากหยุดพักครู่หนึ่งเขาก็คิดจะมุดลงไปในดินอีกครั้ง จากไปจากเขาอวินเสียอย่างเงียบๆ แต่ตอนนั้นเองพื้นดินก็พลันสั่นสะเทือน จากนั้นก้ามปูสีแดงขนาดใหญ่คู่หนึ่งก็พุ่งออกมาจากพื้นดิน ตามมาด้วยร่างมหึมาสีดำสลับเหลือง หวังสวี่ตกใจหน้าซีดทันที ตอนนี้ไม่สนใจซ่อนกลิ่นอายแล้วหนีเอาชีวิตรอดสุดฝีเท้า แต่ตะขาบอูตูเห็นได้ชัดว่าคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมที่นี่มากกว่า ไม่ว่าหวังสวี่จะหนีอย่างไร ตะขาบพันขาก็มักจะคาดการศัตรู ล่วงหน้าดักอยู่บนเส้นทางข้างหน้าของเขาเสมอค่อยๆแรงของหวังสวี่ก็ลดลงเรื่อยๆแม้แต่ความเร็วในการวิ่งหนีก็ช้าลงหลังจากเขาวิ่งสุดฝีเท้าไปหลายก้าวเล็งไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งแล้วกระโดดขึ้นไปทันทีแต่สิ่งที่ปรากฏแก่สายตากลับเป็นพิษร้ายแรงนับไม่ถ้วนตะขาบพิษร้ายแรงจำนวนมากที่หนาแน่นล้อมรอบเขาไว้เหมือนกระแสน้ำในทันทีหวังสวี่ตกใจจนหน้าซีดขาวทันทีขณะที่เขาคิดจะใช้ความสามารถเคลื่อนย้ายปฐพีอีกครั้งเพื่อหาทางออกท้องก็พลันเจ็บแปลบขึ้นมาก้มหน้ามองดูเห็นท้องถูกก้ามปูสีแดงขนาดใหญ่นั้นแทงทะลุแล้วจากนั้นภายใต้การกัดกร่อนของพิษตะขาบพันขาสติของเขาก็ค่อยๆเลือนรางจนกระทั่งจมดิ่งสู่ความมืดอีกด้านหนึ่งหลีเซียนหนีอย่างไม่คิดชีวิตแทบจะใช้ความสามารถในการรับรู้ถึงขีดสุดคอยสังเกตความเคลื่อนไหวของสัตว์อสูรรอบๆอย่างต่อเนื่องเขารู้ว่าตัวเองถูกสัตว์อสูรระดับสองสองตัวจ้องมองอยู่แต่ทุกครั้งเขาก็สามารถใช้ความสามารถในการรับรู้หลบหลีกการติดตามของสัตว์อสูรระดับสองทั้งสองตัวนั้นได้อย่ากลัวใกล้จะหนีออกไปได้แล้วเขาวิ่งหนีไปพลางให้กำลังใจตัวเองไปพลางเมื่อเห็นว่าตัวเองกำลังจะหนีออกจากปากหุบเขาในที่สุดเขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกหัวเราะอย่างขมขื่นแต่ยังไม่ทันที่เขาจะดีใจได้นานนักทันใดนั้นเหนือศีรษะก็มีเมฆดำปกคลุมลงมาเขารีบเงยหน้ามองอย่างร้อนรนใบหน้าซีดขาวทันทีวินาทีต่อมากรงเล็บยักย้ายอันแหลมคมคู่หนึ่งก็แทงทะลุร่างของเขาพี่เสือทางนี้ในหุบเขาแมวเวทมนต์นำทางให้ผมตามมันไปจริงๆแล้วตอนที่ทีมผู้มีพลังพิเศษเข้ามาในหุบเขาพวกเราก็พบร่องรอยของอีกฝ่ายแล้วเดิมทีคิดว่ามีเถาวัลย์อสูรโลหิตอยู่ผู้มีพลังพิเศษของมนุษย์ไม่กี่คนนี้จะถูกจัดการได้อย่างง่ายดายแต่คาดไม่ถึงว่านอกจากคนแรกที่ตายอย่างน่าอนาถผู้มีพลังพิเศษอีกสามคนที่เหลือกลับหนีออกจากระยะโจมตีของเถาวัลย์อสูรโลหิตได้จำใจต้องให้หยวนต้าลี่และสัตว์อสูรอื่นๆไล่ล่าสกัดกั้นเขากลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเข้ามาในหุบเขาโดยตรงเมื่อสัมผัสได้ถึงผู้มีพลังพิเศษที่มีความสามารถล่องหนผมก็ประหลาดใจเล็กน้อยคนอื่นๆกำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกไปข้างนอกแต่เขากลับใช้ความสามารถล่องหนมุ่งหน้าไปยังที่ที่อันตรายที่สุดต้องบอกว่าคนคนนี้ค่อนข้างฉลาดครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งผมคำรามเสียงต่ำใส่แมวเวทมนต์สามารถระบุตำแหน่งของมนุษย์คนนั้นได้ไหมได้ครับพี่เสือแมวเวทมนต์พุ่งไปข้างหน้าจากนั้นก็เหมือนชนเข้ากับวัตถุโปร่งใสชิ้นหนึ่งพร้อมกับทิ้งกลิ่นอายของตัวเองไว้บนร่างของผู้มีพลังพิเศษล่องหนคนนั้นเล็กน้อยจับได้แล้วตอนนี้ในสายตาของผมผู้มีพลังพิเศษล่องหนคนนั้นก็เหมือนคบเพลิงถึงแม้จะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่อาจหนีพ้นกรงเล็บเสือของผมได้วินาทีต่อมาลำแสงพลังงานสีม่วงในปากผมก็ระเบิดออกไปอย่างรุนแรงโดนหลินเสี่ยวเสี่ยวอย่างจังทั้งหุบเขาพลันเงียบสงบลงทันทีในขณะนี้ทีมปฏิบัติการพิเศษผู้มีพลังพิเศษที่แฝงตัวเข้ามาในหุบเขาเจ็ดสีเสียชีวิตทั้งหมด